แล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมานะคะ เป้เลือกสีเองแล้วก็มาผสมเอง แล้วก็ให้แฟนลงให้แค่นั้นก็จบแล้ว แล้วผม สวัสดีค่ะ เป้นะคะ วันนี้นะคะ เป้ก็จะมาทำคลิป สวัสดีย้อนหลังวันลอยกระทงนะคะ เนื่องจากวันลอยกระทงที่ผ่านมาเป้ไม่ได้ทำคลิปหรอกค่ะ เพราะว่าที่บ้านเปิดทีวีเสียงดัง แล้วมันก็ไม่เหมาะในการทำคลิปวิดีโอ เป้ก็เลยมาทำคลิปวิดีโอ สวัสดีย้อนหลังวันลอยกระทงนะคะ แล้วก็วัน halloween ด้วย Happy วัน halloween ย้อนหลังนะคะ ทุกคนที่อยู่ต่างแดนนะคะ ขอให้คนไทยแล้วก็เพื่อนๆร่วมชาติทั่วโลกนะคะ มีความสุขมากๆในวันลอยกระทงนะคะเฮงๆรวยๆ มีความสุขสมหวังโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะคะ แล้วก็พรที่เป้ให้ไปนั้นก็ขอให้กลับมาด้วยตัวเองด้วยนะคะ กลับมาสู่เป้ด้วยนะคะสำหรับวัน halloween วัน halloween ก็เป็นวันที่ เงียบเหงามาก เงียบเหงาค่ะ เพราะว่า ไปซื้อ เป้กับแฟนดีนะ เราไปซื้อไม่เยอะ เราซื้อของมาไม่เยอะ นะคะ ซื้อช็อกโกแลตแล้วก็พวกขนมนะคะ เพื่อที่จะแจกเด็กๆที่มาเคาะประตูในวัน halloween แต่ว่าเงียบเหงามาก นะคะ ไม่มีเลย ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นดีนะที่ซื้อมาไม่เยอะ ไม่งั้น อาจจะเอาไปแจกที่อื่นก็ได้ค่ะ อาจจะเอาไปให้ เพื่อนแฟนก็ได้ที่เขามีลูกนะคะ บ้านนี้ไม่มีลูกนะคะ ก็เป็นช็อกโกแลต ดูสิ น่ารัก ดีนะ แฟนเป้ซื้อมาไม่เยอะ ของขนมขบเคี้ยวนะคะ เงียบเหงาเหลือเกิน อาจจะเป็นเพราะโควิดก็ได้นะคะ และอีกอย่าง รอบๆบ้านเป้เนี่ย รอบๆบ้านแฟนเนี่ย เขาจะอยู่กันแบบสงบเสงี่ยมมากเลย อยู่กันเงียบเชียบมากเลย ไม่มีทางว่างานที่นู่นที่นี่มีแล้วก็มาจะมาลุมมาตุ้มคุยกันเชี่ยวเจ้าเหมือนคนไทยไม่มีบ้านใครบ้านมันเงียบเงียบมากจริงๆนะคะ เป้กับแฟน อยู่กันสองคนนั่งดูโทรทัศน์ กล้องจะล้ม เป้กับแฟนนั่งดูโทรทัศน์กันถึง3 ทุ่มจนเป้รู้สึกเป้ดื่มเป้รู้สึกว่าเป้มึนละเป้ขอเข้านอนก่อนดีกว่า ส่วนแฟนเป้ก็ไม่รู้แกเข้าไปนอนตอนไหนนะคะ สรุปแล้ววัน halloween เงียบเหงามากค่ะ ไปไหนไม่ได้ไปไหนด้วยนะคะ <laughs> เห็นเขาไปเที่ยวงานวัด เห็นเขาไปเที่ยว ไปลอยกระทงนะคะ ก็มีความอยาก จะไปกับเขาบ้าง แต่เป้ก็ไม่ค่อยได้ไปหลายปีไม่ได้ไปหลายปีนะคะ วันลอยกระทงนะคะ วันลอยกระทงทีไรเป้ก็อยู่ที่นี่ตลอดนะคะ ก็ เที่ยวเผื่อด้วยนะคะ แล้วก็ จะมาอัปเดต การทำสีผมด้วยนะคะ เมื่อวานเป้ได้ซื้อสีมาทำผมนะคะ เพื่อที่จะให้มัน balance กับสีขาวเห็นไหมคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ <laughs> นะคะ เป้ไม่โกกผมดำเพราะอะไร หนึ่งถ้าเราโกกผมสีดำเวลาผมขาวเราอ่ะมันขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาเป็นตอมันขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแผ่น เป็นแถวเป็นแถวขึ้นมาเลยนะคะเพราะว่าผมเราโกกสีดำไปแล้วนะคะสีดำถาวรแล้วพอผมขาวขึ้นมาใหม่ปุ๊บมันก็จะขาวกับดำ โอ้โหตัดกันมากแบบนี้ แสงแดดนะคะแบบนี้แหละที่ทำให้ เป้ไม่อยากทำสีดำนะคะเป้ไม่อยากปิดผมขาวด้วยสีดำเนื่องจาก สีดำมันแก้ยากบางทีถ้าเราอยากได้ผมแฟชั่นขึ้นมา มันก็ทำได้ยากนะคะสีดำนะคะเพราะว่าเป้เป็นช่าง <laughs> เป้ก็เลยไม่อยากจะโกกสีดำทั้งๆที่เป้เป็นคนที่ชอบสีดำอยากได้ผมสีดำแต่ว่าเนื่องจากวัยเรามันไม่เหมาะกับ เนื่องจากวัยเรามัน โตอายุอานามมันเยอะขึ้นมาแล้วเรามีผมสองสีแล้ว <laughs> อย่าพูดยาวเนอะ นะเอาเป็นว่า เป้ใช้สีน้ำตาลทองโกรกผมดำให้เป็นน้ำตาลทองแล้วผมขาวของเรามันก็จะเป็นไฮไลท์ไปโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะเพราะเดี๋ยวนี้เขาทำผมสีเทากันเยอะ เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็น สไตล์แฟชั่นไปในตัวเลยนะคะแล้ว ถ้าจะไปทำตามร้านนะคะอยากเป้ว่าไม่ต่ำกว่า400เพราะว่าผมเป้ยาวมาก400นี่คือ400ดอลลาร์นะคะ ไม่ใช่400บาทบ้านไทยเมืองไทยแล้วนะผมเป้เนี่ย ประมาณ 3,000 ขึ้นนะคะถ้าทำสีทั้งหัวนะคะทำครึ่งหัวก็ปาเข้าไปแล้ว 2,500 ถ้าทำหัวทั้งหัวจะขนาดไหนแล้ว เป้ไม่อยากแฟนเป้น่ะชวนไปร้านแต่เป้ไม่อยากไปเพราะว่า เป้เป็นช่างเป้ทำเองได้แล้วก็จับแฟนนั่นแหละทำนะคะ ที่นี่ทำผม ขนาดนี้ ไม่ต่ำกว่า400ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นเป้ไม่อยากใช้เงิน ไม่อยากให้แฟนเปลืองตังค์โดยการ ใช้จ่ายแบบนี้เพราะว่าเป้ทำเองได้เนาะแล้วทำออกมาก็ดีด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราไปทำที่ร้านบางทีเราไม่ถูกใจเราอยากได้แฟชั่น อาจจะไม่ถูกใจเราแล้วก็สื่อกันอาจจะไม่ สื่อกันถ้าเกิดสื่อกันมันก็คงจะพูดยากนะคะสื่อภาษากันยากนิดนึงเพราะเป้ก็ไม่ได้ คล่องภาษาขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมานะคะ เป้ถูกใจเป้เลือกสีเองแล้วก็มาผสมเองแล้วก็ มาแบ่งผมให้แฟนลงให้แค่นั้นก็จบแล้วแล้วผมเป้ก็เป็นผมที่กินสีไว15นาที ผมทองนี่ออก แวบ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 แล้วอะนะคะผมเป้กินอะ15นาทีถ้าไว้20นาทีรับรองเป็นผมสีทองแน่นอนเป้ไม่อยากได้ทองมากเป้ก็เลยทิ้งไว้15นาทีนะคะทิ้งไว้ตรงนี้15นาที หลังจากลงครึ่งหัวครึ่งดำไปแล้วนะคะ ลงครึ่งดำไปทั่วหัวแล้วนะคะ ผ่านไป 5 นาทีแล้วเป้ก็ลงสีลงปลายตามนะคะ ลงปลายให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที แค่นี้ผมเป้กินเร็วมากนะคะ แล้วมันก็เป็นไฮไลท์ไปในตัว ถ้าเราอยากได้แฟชั่นเมื่อไหร่ เราอยากเปลี่ยนสีผมเมื่อไหร่ เราก็เปลี่ยนได้ โดยถ้าเกิดว่าทำสีดำมันเปลี่ยนยากนะคะ เอาละค่ะ เป้ก็ ถึงมันจะมีลางๆออกถึงมันจะมีลางๆในสีน้ำตาลนิดนึง มันก็อาจจะเป็นเพราะ แฟนเป้เขาลงช้านะคะ มันก็ทำให้มี นิดนึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้อาจ จะลงทีหลังหลังสุด เพราะข้างล่างอ่ะ เขา ลงก่อน แล้วมันกินก่อน แล้วแฟนเป้เขาลงช้า นะคะ มันก็เลยจะออกสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็น้ำตาลทอง อันนี้เป้ไม่ซีเรียสเลยค่ะ พอเดี๋ยวสระไปเรื่อยๆ มันก็จะ balance ขึ้นมาเองนะคะ ก็ดีกว่าที่เราโกกสีดำ นะคะ ก็ คลิปนี้เป้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าใครเข้ามา ก็ฝาก ช่องของเป้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า ไม่พูดยาว อาย <laughs> นะคะ แต่ก็ ฝากเป้ขอให้เพื่อนๆ ฝากให้เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ